ชั้นที่ สิบห้า ก็ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ใครติดชั้นไหนก็สามารถคอมเมนต์ ได้นะครับ เพื่อจะช่วยท่านผู้ชมที่ติดชั้นนั้นๆได้อยู่นะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกม black clover mobile ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาไต่ด่านที่ สิบ ถึงด่านที่ สิบห้า กันนะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะมัดรวมในวันสุดท้ายนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเล่นเกมนะครับ ก็สามารถ ดูจากทีมแล้วเราสามารถ เอาทีมแดงล้วนได้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้ราชินีแม่มดนะครับ เพราะว่าราชินีแม่มดเขาจะตัดเลือดตัวเองนะครับ จะไม่ตัดเลือดแบ็กแอตตาใน ulti เราเลยจะเลือกเป็น อ่าแอตตาโนเอล แล้วก็ รุ่นพี่ฟินเรา แล้วก็ซาลอตเขียวนะครับ หรือว่าซาลอตแดงก็ได้เออแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นซาลอตแดงนะครับ ที่ผมเลือกซาลอตแดงมานะครับ ก็เพราะว่า อ่าเราจะได้ลดเกาะฝั่งนั้นนะครับ เพราะว่าเขามีตัวอย่างซาลอตเขียวนะครับ ที่ทำให้เขาถึกขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ตัวที่เป็นปัญหาที่สุดก็จะเป็น อ่ามิโมซาเขียวนะครับ ก็มันจะสามารถซุบชีวิตเพื่อนได้ถ้าเพื่อนเขาตายนะครับ เราสามารถกด ulti เลยก็ได้ หรือกด skill สองก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นกด ulti ก่อน เพื่อ buff อ่า damage ให้อ่า โนเอลนะครับ และแอตตาก็ปั่น skill สองเพื่อความถึกของเราก่อนนะครับ และที่ผมเลือกเป็นทีมแดงล้วน เพราะว่าทีมเขียวล้วนจะตีทีมแดงล้วนเข้าค่อนข้างเบานะครับ ดีที่เขากด ulti ก่อนจะไม่มี ulti ให้เพื่อนเวลาเพื่อนใกล้จะตายนะครับ อันนี้ผมกดกะจะเก็บอ่าฟาน่าสามตาก่อนนะครับ ผมเลยกด skill ประสานของ ซาลอตแดงนะครับ จากใช้ skill ประสานแล้วเราจะกด ulti แบ็กแอตตาเพื่อฆ่าฟาน่าสามตานะครับ เพราะว่า skill ประสานของซาลอตทำให้เราทำ damage แรงขึ้นต่อตัวที่เราแปะ debuff นั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเก็บ อ่ามิโมซาเขียวก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาได้ ulti เขาจะซุปฟาน่าสามตานะครับ โอเค ปล่อยเขาตีมาก่อนนะครับ อันนี้เรากด skill สองเพื่อลดเกราะไปเลยนะครับ โนเอลกด skill หนึ่งไปเลย หรือกด skill สองก็ได้นะครับแอตตานะครับ มิโมซาเขียวก่อนต้าต้องตีตัวที่อ่าสามารถซุบชีวิตเพื่อนได้นะครับ เนื่องจากเราเป็นทีมแดงล้วนนะครับ ตีตัว เลือกตีตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ชนะทางอยู่แล้วนะครับ โอเค ถ้าชนะทางเราจะได้เกรด ulti เร็วขึ้นด้วยนะครับ กด skill สองไปก่อนนะครับซาลอตเขียวกด skill ประสานใช้ตัวที่เราจะฆ่าก่อนเลยนะครับ โอเค ตายไปในที่สุด ตอนนี้เราอาจจะเอาริวหรือว่าซาลอตเขียวก็ได้นะครับ เราจะตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดก่อนก็ได้ อย่างเช่นตัวอย่างซาลอตเขียวนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะง่ายแล้วนะครับ ผมขอเร่ง speed คลิปนะครับ เพราะว่าอาจจะเก็บง่ายแล้วนะครับตัวนี้ โอเคก็น่าจะตายไปในที่สุดนะครับ ที่จริงกด skill หนึ่งก็ตายแล้วนะครับ เราจะ buff ก่อน แล้วก็เก็บไปในที่สุดนะครับ ก็ริวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีที่จะเล่นกับฟาน่าสามตานะครับ สามารถ buff ให้ฟาน่าสามตาได้นะครับ ก็ผมได้จัด tier list ตัวที่เก่งที่สุดของซีซั่นหกไว้แล้วนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูได้ในมุมขวารูปตัว ไอ นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นทีมที่ผมใช้ผ่านชั้นที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถเล่นทีมแดงล้วนได้นะครับ แต่เพราะมีอ่าแมกนานะครับ เราจะเปลี่ยนซาลอตแดงเป็นซาลอตเขียวนะครับ เพื่อลด damage ที่เขาทำนะครับ โอเค ถ้ามีแมกนาเราก็ต้องมีโนเอลนะครับ เพื่อไม่ให้เผาไหม้มันแรงนะครับ มันจะเผาที่เกาะ ก็ทีมนั้นนะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างอ่าน่ารำคาญนิดนึงตรงที่วิลเลียมกด ulti ก็จะลด damage สล็อตกด ulti ก็จะลด damage จะทำให้เราตีเบาขึ้นนะครับ ก็สามารถดูคลิปวนมาย้อนดูเพื่ออทำตาม step แต่ละ step เพื่อผ่านก็ได้นะครับ อันนี้เราจะกด skill สองให้โนเอลแต่ผมพลาดนะครับ เพื่อผมพลาดไปกดให้แอตตานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปาด ulti ไปเลยนะครับ เราเก็บโนเอลฟ้าก่อนก็ได้นะครับ โนเอลฮาลาวีนนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ มันจะลดอ่า turn ลด ulti เรานะครับ เก็บเกรดได้ช้า ก็ทำให้เราจะเก็บ ulti ไม่ได้ แล้วก็ต้องได้เก็บเขาก่อนนะครับ โอเค ปล่อยเขาตีมาก่อนนะครับ กด skill สองไปก่อน เพื่อเพิ่มเกราะนะครับ โอเค แม็กนาตี skill สองมานะครับ ก็แม็กนานะครับ ในคลิปที่แล้วท่านผู้ชมได้เห็นไหมครับ แม่งเผาไหม้แบ็กเอต้าผมเลือดเต็มตายในทีเดียว ถ้าไม่มีโล่ของโนเอลนะครับ โอเค ไปเขาตีมาก่อนนะครับ โอ้สาบเป็นต้นไม้ได้ด้วย กด skill หนึ่งตีไปให้สล็อตเขียวนะครับ สองตัวนี้นะครับสล็อตเขียวกับโนเอลฮาโลวีนนะครับ เก็บสองตัวนี้ก่อน เก็บตัวไหนได้ก่อนก็เก็บตัวนั้นนะครับ กด ulti ไปเลยนะครับ อาจจะดูเหมือนเบานะครับ เพราะว่าเขามี buff อ่าลด damage อยู่นะครับ โอเค เราก็กด skill สองเพิ่มให้โนเอลนะครับ เพิ่มเกจ ulti ให้มันได้เร็วที่สุด กด skill สองไปเลยนะครับ ปั่นเพื่อเพิ่มเกราะเห็นไหมครับ ตายหมดเลยเมื่อ buff อ่าเขาหายหมดแล้วนะครับ buff ลด damage หายหมดก็จะตายไปในที่สุดนะครับ ทีนี้ก็น่าจะเก็บง่ายแล้วนะครับสำหรับโนเอลฮาโลวีนครับ ก็ปีใหม่ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สงกรานต์นี้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ชั้นที่ สิบเอ็ด ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็น damage ที่ผมทำได้นะครับ โอเค ชั้นต่อไปชั้นที่ สิบสอง นะครับ ชั้นที่ สิบสอง นี้ก็มันมี buff ลดความเสียหายของซาลอตเขียวนะครับ ก็เราก็ต้องเอาซาลอตเขียวมาด้วยนะครับ ยิ่งมีโล่ของโนเอลกับลาเดสนะครับ แต่ตัวที่น่ารำคาญก็คือจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทีมกันนะครับ เรามีโล่แล้วเราก็เอาตัวล้างโล่มา ก็คืออ่าฟาน่าสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเอาซามี่เพื่อมาเพิ่มเลือดก่อนนะครับ เผื่อซาอ่าเผื่อฟาน่าสามตาเราตายเร็วนะครับ เราก็จะเอาตัวอย่างอ่าโลตัสด้วยนะครับ เพื่อมาลด turn นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวอย่างมาร์ทมาก่อนแล้วก็โลตัสก็เอาสองตัวนี้ได้นะครับ แต่ผมจะไม่เอา ผมจะเลือกตัวอย่างฟาน่าสามตานะครับ เพื่อมาทำ damage นะครับ โอเคเราขอไป up เวลเป็นเลเวลหนึ่งร้อยก่อนนะครับ เพื่อทำ damage ในชั้นนี้ได้ ถึงเขาจะไม่นับอุปกรณ์นะครับ โอเค ตัวต่อไปผมจะเอาโลตัสมานะครับ จะเอาลาเดสก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มโล่ แต่ผมจะเอาโลตัสเพื่อมาลด turn ฝั่งนั้นนะครับ โอเค เรามาในด่านที่ สิบสอง นะครับ เราก็ปล่อยเขาตีมานะครับ เขามีความถึกก็เราก็จะเก็บ skill สองของฟาน่าก่อนนะครับ เราจะเก็บ buff ความเกลียดซังก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตีเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ โอเค เราจะเก็บให้ถึงห้า stack ก่อนนะครับ ปล่อยเขาตีมานะครับ ตอนนี้เขาทิ้ง buff skill สองให้จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ เราตี ulti ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ทีมนั้นจะเจ็บหนักนิดนึง เพราะว่าจักรพรรดิเวทมนต์เขาจะกด skill สองมาโดนหมดตี้นะครับ โอเค จะเจ็บหนักนิดนึง แต่เรามีอ่าชามี่นะครับ กด ulti ไปเลยนะครับ เพื่อ heal นะครับ เพื่อกันไม่ให้ฟาน่าสามตาตายก่อนนะครับ โอเคเขาก็กางโล่ให้อ่าจักรพรรดิเวทมนต์แล้วนะครับ ทีนี้ โอเค กด ulti มานะครับ ก็ไม่เจ็บไม่คันนะครับ กด skill หนึ่งเพื่อเก็บความเกลียดซังก่อนนะครับ โอเค ได้สาม buff แล้วนะครับ ตีปกติไปนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะครับ แต่เรามีโล่ของชามี่นะครับ เราก็ตีตัวอื่นไม่ให้เขากด skill เอ่อไม่ได้สวนมานะครับโอ้ทีนี้ก็ได้ ulti ของโนเอลแล้วนะครับ โอเค ปล่อยเขาตีมาก่อน เราก็ยังเก็บความอ่าเก็บ buff ความเกลียดซังอยู่นะครับ กด skill หนึ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราจะกด ulti ใน turn ถัดไปเราต้องได้กด skill สองของฟาน่านะครับ เพื่อให้เขา buff แรงขึ้นและถึง turn เรา แล้วก็อ่าเขาก็จะหมด buff ulti ของซาลอตเขียวนะครับ อันนี้ตี skill สองไม่ได้เราก็กด ulti ไปเลยนะครับตุ้มก็เบานิดนึงนะครับ เพราะมี buff ulti ของอ่าซาลอตเขียวและมีโล่ของลาเดสอยู่นะครับ ปล่อยเขาทำ damage มาก่อนนะครับ เจ็บอยู่นิดนึงกด skill สองไปนะครับ ครบ buff ห้าแล้วนะครับ มี buff ความเกลียดซังและได้อมตะด้วยนะครับ และเพิ่ม damage แรงมากเลยนะครับ ทีนี้ก็ถึง turn เราแล้วก็ ฟ้าหน้าสามตาก็จะเบิ่มเบิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาตีเรามาก่อนนะครับ โอเคโนอิลตายแล้วก็ถึง ulti เราแล้วกด ulti เลยนะครับ ถึง turn เราแล้ว ulti ตุ้มโอ้โหแรงมากนะครับ ติดเผาไหม้หมดตายหมดนะครับ ตัวไหนที่ติดเผาไหม้นี่ตายหมดเลยนะครับ ถ้าถึง turn เขานะครับโอเคกด ulti ไปนะครับเฮ้ยกด skill ประสานมันนะครับ ขอไป ก็น่าจะตายแล้วนะครับสำหรับซาลอตเขียวนะครับ เพราะว่าโดนเผาไหม้ตายนะครับ ถึง turn เขาปุ๊บเผาไหม้ตายนะครับคอยดูนะครับ ตุ้มโอ้โหตายเลยนะครับ ทีนี้ก็เก็บ skill สองก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าแรงแล้วนะครับ buff ความเกลียดชังห้าแล้วนะครับ ก็สามารถเอาทีมนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้นที่ สิบสาม นะครับ อันนี้เป็น damage ที่ผมทำได้ในชั้นนี้นะครับ โอเคฟาน่าแม่งก็แรงกว่าแบ็กเอต้าอีกนะครับ เพราะว่าแบ็กเอต้าไม่ติด anti-magic นะครับ มาต่อกันที่ชั้นที่ สิบสาม กันนะครับท่านผู้ชม ดูกันเลย
ครับเราก็มาต่อกันที่หอคอยเกียรติยศชั้นที่สิบสี่เอ้ยชั้นที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ก็ในคลิปที่แล้วเราก็อ่าตีชั้นที่เก้าถึงชั้นที่สิบสองกันนะครับ ก็วันนี้ก็สิบสาม สี่ สิบห้านะครับ ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างมาตีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ช่วงนี้ก็บุญปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนที่ดูคลิปผมแหละ <laughs> ก็ฝั่งนู้นจะเป็นทีมแดงล้วนนะครับ เราก็เล่นทีมที่เป็นสายถึกได้เลยนะครับ ถ้าเจอทีมแดงล้วนเข้าไปก็อย่าไปกลัวนะครับ เราก็เล่นทีมที่ยืนนานๆยืนระยะนานๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับ ก็เอาสลัดเขียวก็ได้นะครับ เอาโกดมากด ulti โอเค เอาวิลเลียมเวนเจนนะครับ โอเค เป็นทีมฟ้าล้วนก็ได้นะครับ โอเค ไปเลยนะครับที่จริงต้องมีคุณครูนะครับ ถ้าจะเป็นทีมฟ้าล้วน แต่ว่าผมจะเอาสองตัวนี้มาลด turn เฮ้ย ลด damage ด้วย แล้วก็เพิ่ม turn เพิ่ม damage ส่วนซามี่นะครับ เป็นตัว heal ที่ดีที่สุดในเกมแล้วมั้ง เท่าที่ผมคิดไว้นะครับ ตุ่มโอเคโกดก็กด ulti ไปเลยนะครับ ลด damage ที่ได้รับนะครับ ไม่ว่าแบ็กเอต้าจะกด ulti มาขนาดไหน เราก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่าลด damage จากอ่าลดจากวิลเลียมกับโกดนะครับ จะเอาเป็นสล็อตเขียวก็ได้นะครับ ยิ่งเราเพิ่ม ulti ของชามี่ด้วยนะครับ โอเค ติด anti-magic แล้วนะครับ กด skill ประสานไปได้เลยนะครับ บวกพลังโจมตีร้อย ถ้าเป็นประสานกับวิลเลียมจะดีกว่าอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับตีเราแทบไม่เข้าเลยนะครับไม่ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่ไม่ห่วงเท่าไหร่ ตุ๊บ แบกต้าตีมานะครับ ปาด ulti มาตุ้มโอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> เพิ่ม turn ให้ จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ ตีแบกต้าไปตุ้มโอเคไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับ เพิ่มจอกเกาะให้อ่าจักรพรรดิเวทมนต์ ลด turn ชามี่ก็ได้นะครับ โอ้โหฮิวมาแทบเต็มหลอด แสดงว่าเราต้องเก็บแม่มดก่อนครับว่า มันค่อนข้างโกงนิดนึง ปุ๊บโอ้โห ulti เพื่อลด damage ก็ได้เลยนะครับเพื่อคนจะ play safe นะครับไม่ play safe ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า มันก็ไม่ได้ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับเผาไหม้ของ ชามี่นะครับ ผมได้ buff จากโกดจากวิลเลียมอย่างนี้ก็หวานหมูเลยนะครับโคตรแรง <laughs> เพิ่ม buff อีกอันหนึ่งให้จักรพรรดิเวทมนต์ เอา เก็บสองตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับซามี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ไม่ได้เท่าไหร่ กด skill ประสานไปเลยนะครับ <laughs> หนึ่งแสนนะครับ ตีปกติไปก่อน สาบเป็นต้นไม้โอ้ไม่ติดด้วย <coughs> ulti ไปปิดเกมเลยนะครับท่านผู้ชม มี buff แล้วตุ้ม ชั้นที่สิบสามก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ damage ที่ทำก็สูงอยู่นะครับ ไปต่อที่ชั้นสิบสี่นะครับสิบสี่ก็ น่ากังวลตรงที่เขามีอ่าสล็อตเขียวนะครับเหมือนชั้นที่ ที่เราตีผ่านๆมานะครับเขากด ulti ไปก่อนนะครับเพื่อลด damage ไม่งั้นจักรพรรดิเวทมนต์เขา damage จะแรงเกินไปนะครับ โอเคเขาก็ลด damage มานะครับมีลด damage ของ อ่าวิลเลียมกับสล็อตเขียว แล้วก็ลด damage ของโกดไปด้วยเลยนะครับ ก็เผื่อคนไม่มีสล็อตเขียวนะเอาสองตัวนี้มาแทนก็ได้นะครับลด damage ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับตีเราแทบไม่เข้าเลย เราก็ตีเขาเกือบไม่เข้านะครับกด ulti มาปุ๊บโอ้โหเบามากนะครับท่านผู้ชม ตัวที่น่ารำคาญที่สุดก็จะเป็นอ่า ตัวเอลล่างฮาโลวีนนะครับตัวต่อมาก็เป็นสล็อตเขียว กด skill ประสานไปเลยนะครับ บวก damage ร้อยหนึ่งตุ้ม buff ให้จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ กด skill หนึ่งไปเลยนะครับ โอเค ตีโนเอลฮาโลวีนนะครับ เราจะเก็บเป็นทีละตัวทีละตัวไปนะครับ buff ให้จักรพรรดิเวทมนต์เลยนะครับ ก็ชั้นสูงๆนี่นะครับจักรพรรดิเวทมนต์ก็มีประโยชน์มากนะครับ เอาทีมแดงล้วนได้ไหมก็ได้แต่ว่าอ่าแม่มดมันจะไม่ลด turn ให้ตัวอื่นนะครับ มันจะลด turn มันจะลดเลือดให้แค่ตัวมันเองสองตัวนี้น่าเก็บที่สุดแล้วนะครับ โอเค เก็บฝั่งซ้ายไปก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่มี ถ้าเราไม่เก็บอ่าสล็อตเขียวนะครับ อ่าจักรพรรดิเวทมนต์เขาจะมีโล่ตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีโล่เราก็ตีได้นะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ถ้าถึง turn สล็อตเขียว ถ้าเราไม่เก็บสล็อตเขียวก่อน จักรพรรดิเวทมนต์เขาจะมีอ่ามีโล่นะครับ เราก็เอาจอกเกาะไปให้จักรพรรดิเวทมนต์เลยนะครับ ปุ๊บ <laughs> บับให้จักรพรรดิเวทมนต์เลยนะครับทีนี้ก็ปิดเกมง่ายแล้วนะครับ สาบเป็นต้นไม้ด้วยโอ้ยิ่งการันตีว่าผ่านเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ กด skill หนึ่งไปตุ้มหายเลยนะครับ ชั้นที่สิบสี่ก็เอาทีมที่ผมใช้งานนี่ก็ผ่านค่อนข้างง่ายนะครับ จะเล่นทีมโลตัสอะไรก็ได้เหมือนที่ผมเคยบอกตอนที่ผมตีชั้นที่หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูพอช่วงนี้ก็วุ่นกับการเขียนโปรเจกต์จบ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปอะไรขนาดนั้นนะครับเอา turn เหมือนเดิมนะครับ กด ulti โกดกด ulti วิลเลียมเพื่อลด turn นะครับ อันนี้เราจะเก็บโนเอลก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเก็บชามี่ก่อนเพราะว่าเขาค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงนะครับเรากด ulti ไปเลยนะครับ เพื่อได้เกราะป้องกันเหมือนกันนะครับ เพิ่มโล่ขึ้นมาอีก มีฮิวอีก ปาดไม่ตายหรอกครับ เพราะว่าเรามี การลด damage นะครับ ก็เหมือนเราจะเป็นทีม hyper hyper วิลเลียมเป็นเอ้ยอ่ามโหเตนะครับจากพันเวทมนต์ของเรานะครับจูเลียส มาน่าโคนุส <laughs> เพิ่มจอเกาะไปก่อนนะครับ ครั้งต่อไปผมจะกด ulti ใส่ตัวใดตัวหนึ่ง skill สองไปก่อนเพิ่มต้านทานมานะครับ นะครับเขากด ulti เอ้ยเขากด skill สองเหมือนกันนะครับเพิ่มต้านทานมาตีไม่เข้านะครับเพราะเรามี ulti วิลเลียมกับโกดนะครับ เราอยากสาบโนเอลนะครับถ้าสาบได้จะดีมากแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปิด ulti ใส่แอตตาเลยนะครับอาจจะติด anti-magic เลยก็ได้แต่ว่า อ่าเขาก็มี ulti ของอ่าโนเอลกับ อ่าสล็อตเขียวนะครับทำให้ เข้านะครับ ว่าแล้วยังไงเราก็ควรเก็บอ่า ชามี่เขาก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่มเจาะเกาะให้ จักรพรรดิเวทมนต์นะครับ สามแบกกันต้าได้ไหมโอ้ไม่ได้ ปกติถ้า เล่นด่านปกติอ่าวิลเลียมเราค่อนข้างสาบติดต้นไม้ ค่อนข้างบ่อยนะครับ buff หมดอ่า buff ลดต้านทานหมดแล้วนะครับ ลด damage หมดแล้วก็จะโดนแรงนิดนึงนะครับ ต้องรับแรงกระแทกไปก่อน <laughs> จนกว่าวิลเลียมเราจะได้ใช้ ulti นะครับ เรากด skill หนึ่งไปก่อนเลยนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ กด ulti วิลเลียมเพื่อลด damage เลยนะครับ ขนาดลด damage นะครับยังโดนโจมตีแรงขนาดนี้นะครับถ้าไม่มีลด damage ของ กูดนี่ยิ่งแรงเข้าไปไง กด skill หนึ่งไปก่อนนะครับตายเลย <laughs> มีจอเกาะนี่แรงมากนะครับตัวต่อมาที่ควรเก็บก็คือชาลอตเขียว ก็อย่างที่รู้นะครับถ้าเราไม่เก็บซาลอตเขียวก่อนก็คือเขาจะมีโล่หมดเลยนะครับสองตัวนี้ เพิ่มเจาะเกาะไปก่อนนะครับ เพิ่มเจาะเกาะยังไงก็ตีเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ตุ้ม แรงอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้ามีเจาะเกาะนะครับ แบงต้าเขาจะตายแล้วนะครับโอเค โนเอลเขามา ulti มา ตุ้มจักรพรรดิเวทมนต์หายเลยนะครับ ที่ผมเอา buff ของสองตัวนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้จักรพรรดิเวทมนต์ตายนะครับยังไงก็โนเอลเขาเอาก่อนนะครับกะจะเอาซาลอดเขียวก่อนแต่ <laughs> ตัวอื่นโล่หายก่อนแล้วก็เลือกที่จะเก็บตัวอื่นก่อนนะครับ โอเคเผื่อวันสุดท้ายท่านผู้ชม เผื่อว่าวันสุดท้ายท่านผู้ชมจะติดชั้นไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลามาเล่นก็เลยอ่าตีช้านิดนึงนะครับ โอเคได้ของรางวัลที่ค่อนข้างคุ้มนิดนึงนะครับอันนี้นะครับค่อนข้างอยากได้เลยหินอัพเครื่องประดับ อย่าลืมอันนี้นะครับ อู้ ก่อน อันนี้จะได้บัฟเพิ่มมาสามสิบเอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถเปิดไซต์ได้สามครั้งนะครับแล้วก็ต้องไปตี หาอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอเคอันนี้เราได้รางวัลแล้วนะครับเราสามารถไป เช็คที่อ่าปองขอนโอเคได้นี้มานะครับได้เงินมาเจ็ด แสนโอเคได้รองเท้ามาด้วย คุ้มนะครับคุ้มคุ้มมากโอเค ก็ ไว้เจอกันใหม่